สวัสดีครับ วันเสาร์สบายๆ แบบนี้นะครับ มาพบกับโจโจ้ BENZ NK นะครับ เราจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ ท่านผู้ชมจะได้ทราบว่าภายใน เจ็ด วันที่ผ่านมา BENZ NK มีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้าง และแน่นอนครับ เรามีรถให้ชมวันนี้นะครับ อัปเดตเข้าใหม่ แปด คันด้วยกัน และแต่ละคันเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์มาก มีทั้งรถสปอร์ต roadster มีทั้งตัวซีดาน มีทั้งตัวคูเป้ มีรุ่นที่เป็น flagship ด้วย และก็มี เอส ยู วี ที่เป็นทรงสปอร์ตด้วย สวยๆ ทุกคันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ล้านกลางๆ จนไปถึง สอง ล้านปลายๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าคันแรกนะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรครับ และแน่นอนครับกับคันแรกที่เราเพิ่งเปิดประทุนไปตอนต้นรายการนะครับ ก็คือ SLK สองร้อย AMG คันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีความฝันนะครับหรือว่ารถที่เป็น Dream Car นะครับต้องมี SLK อยู่ในนั้นแน่นอนสำหรับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น Full Option เลยนะครับ Option เต็มนะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลย นี่คันที่หนึ่งเองนะครับ เดี๋ยวเรายังมีอีก เจ็ด คันด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และกับคันที่ สอง ของเราเลยนะครับ คันนี้นะครับชอบถูกเปรียบเทียบกับรถมือหนึ่งป้ายแดงกับรถญี่ปุ่นและลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเลือกรถรุ่นนี้เลยนะครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Facelift White Art Edition คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีเทาสุดสวยวิ่งน้อยมากๆ เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ยังมีwarranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทต้องรีบเลยนะครับ และสำหรับคันที่ สาม จะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ และกับคันที่ สาม คันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ ไฮไลท์พิเศษนะครับ ก็คือตัวประหยัดน้ำมันนั่นเอง เพราะว่ามากับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ และที่สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ก็คือสีของตัวรถนั่นเอง เพราะว่าคันนี้สีบรอนซ์ฟ้าหรือว่า Diamond Silver ทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความสวยงาม เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ และที่สำคัญราคาเนี่ยน้อยนิดมากๆนะครับ เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และมาถึงคันที่ สี่ นะครับ แน่นอนครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถในฝันของท่านผู้ชมนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามมาก ๆ กับ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ Coupe AMG Sport Plus จะได้ชุดแต่งเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กตัว Ducktail หรือว่าสปอยเลอร์นะครับ ภายในก็ได้เบาะแบบพิเศษนะครับ ได้ belt แดงด้วยตัวนี้สวยงามจริง ๆ นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นตัวจริงมาก ๆ และเลขไมล์เนี่ยน้อยจริง ๆ นะครับ แค่ สองหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นครับ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ กับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และมาพบกับคันที่ ห้า ของวันนี้นะครับ เป็นรุ่น S-Class นะครับ หรือว่า Flagship เรือธงนะครับ จัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Assist Distronic นะครับ เบาะร้อนเย็นทั้ง สี่ ตัวหลังคาแก้ว เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ฝาท้ายไฟฟ้ากับ Mercedes-Benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีขาวภายในเบาะหนังสี Silk Beige คันนี้ Full Option เลยทีเดียวนะครับ ในราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นกับรถปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลยครับ คราวนี้เรามาดูรถเข้าใหม่ที่เป็นตระกูล เอส ยู วี กันบ้างนะครับ คันที่ หก วันนี้นะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Off-Road นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม ไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ คือเลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น แถมยังเป็นรถปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ยังมีwarranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าให้เพิ่มงบประมาณอีกสักหน่อยและได้รถสปอร์ต เอส ยู วี ก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe นะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมกับสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโล คันนี้ราคาเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ กับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe คันนี้ครับ และมาถึงคันที่ แปด นะครับ คันสุดท้ายรถเข้าใหม่ของเราในสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe นะครับ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็กนะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดหลังคาซันรูฟนะครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับสำหรับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe ปี สิบหก ราคาเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรถอัปเดตเข้าใหม่ของเราทั้ง แปด คันในวันนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าไล่ราคามาตั้งแต่ล้านกว่าๆจนไปถึง สอง ล้านปลายๆ มีทั้งรถสปอร์ต เอส ยู วี นะครับ roadster ซีดานถือว่าครบมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถรุ่นไหนที่ท่านผู้ชมรอคอยอยู่หรือเปล่า หรือท่านผู้ชมอยากได้รถรุ่นไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ตอนนี้มาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจ Facebook นะครับหรือเข้าไป Subscribe นะครับที่ YouTube BENZ เอ็น เค Channel หรือเข้าไปดูข้อมูลที่ ไอ จี ได้นะครับที่ BENZ เอ็น เค Official และสามารถดูแคตตาล็อกออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีครับ